สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Nine Entertain
อยู่ด้วยกันวันนี้นะคะกับพี่เต๋อแล้วก็ออนค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่า
ครับผม
เรื่องแรกเรื่องนี้ที่หลายๆคนติดตามข่าวแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆนะคะกับเรื่องของคุณซิงซิงค่ะนักแสดงจากประเทศจีนที่เหมือนจะมาโดนหลอกมาแคสงานที่ไทย
ใช่ ครับผม
แล้วก็หายตัวไปนะคะ ล่าสุดตอนนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าไปเจออยู่ที่เมียนมาแต่ตอนนี้มีการประสานส่งตัวคุณซิงซิงกลับมาที่ไทยเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
เนี่ยถ้าใครติดตามข่าวกันนะฮะทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ผมเชื่อว่าต้องได้เห็นแน่นอนชื่อนี้ซิงซิงหรือว่าหวังซิงเนี่ยนะฮะคือเป็นแฮชแท็กดังเลยนะฮะในแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มนะครับคือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเรื่องมันเป็นข่าวนะฮะหลังจากแฟนสาวของซิงซิงเนี่ยเขาไปโพสต์ในอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าเว่ยป๋อซึ่งถือว่าเป็นโซเชียลใหญ่ของจีนเลยนะฮะว่าซิงซิงเนี่ย
ค่ะ
หายตัวไปตั้งแต่ 3 มกราคมที่ผ่านมาตอนแรกโพสต์เนี่ยก็ยังไม่เป็นที่สนใจมากนะฮะจนกระทั่งพระเอกจากซีรีส์สื่อรักปีศาจจิ้งจอกหรือกงจุ้นเนี่ยนะฮะรวมไปถึงศิลปินดังอย่างเลจางเขาก็แชร์เรื่องนี้กันว่ามีนักแสดงจากจีนที่ชื่อหวังซิงหรือว่าซิงซิงเนี่ยถูกหลอกมา
นี่แหละ ค่ะก็เลยเป็นแรงกระเพื่อมนะคะทำให้เกิดเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาและที่น่าตกใจแล้วก็เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงไทยเนี่ยก็คือว่าจากคำให้การของซิงซิงนะคะคือแก๊งมิจฉาชีพแอบอ้างว่ามาจากค่ายบันเทิงยักษ์ใหญ่ของไทยอย่าง GMM แกรมมี่ ค่ะบอกว่าต้องการหานักแสดงจีนที่พูดภาษาอังกฤษมาร่วมงานสุดท้ายเนี่ยคุณซิงซิงก็เลยหลงเชื่อแล้วก็เขาบอกด้วยนะว่าจริงๆก่อนหน้านี้มีนักแสดงจีนอีกหลายท่านนะคะที่เกือบจะเจอแบบนี้เหมือนกันแต่บางคนไหวตัวทัน
ครับ ครับ ครับ
บางคนมาถึงแล้วแล้วรู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องยึดพาสปอร์ตไปด้วยอ่ะ
บางคนเห็นบอกว่าตั๋วเครื่องบินขากลับถูก
บางคน
cancel ไป
ไม่มีอีก
แบบนี้
หรือว่าบางคนเนี่ยเขาเช็คกับเพื่อนบอกว่าเนี่ย
ก็เลย ครับ
นัดให้ไปที่โรงแรมเนี้ยเพื่อนคนไทยบอกว่าเดี๋ยวก่อนโรงแรมนี้มันคืออยู่แบบชายแดนเลยนะ
เป็นโรงแรมตะเข็บชายแดนอ่ะ
มันดูแปลกๆ มันแปลกหรือเปล่า
ซึ่งมันไม่ใช่สถานที่ควรจะเป็นสถานที่สำหรับการทำ casting หรือ audition ใดๆก็แล้วแต่
ก็ไหวตัวทัน ใช่ เขาบอกบางคนเนี่ยติดต่อมาแล้วก็บอกว่าให้อัดวิดีโอ
ครับ
casting แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว10 นาทีรู้ผลเลย
เป็นไปไม่ได้
ซึ่งมันแปลกมากเลยใช
เป็นไปไม่ได้นะฮะ
่
ซึ่งอันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วระบบของการ casting นักแสดงหรือว่าการค้นหานักแสดงเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด่นะฮะแต่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมฝั่งของแกรมมี่ด้วยซึ่งแกรมมี่เองเขาออกมาแถลงการว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้นะฮะแล้วรวมไปถึงอาจจะบอกว่าแถลงการเวลาปกติแกรมมี่เขาแถลงเนี่ยเขาแถลงทั้งภาษาไทยอังกฤษรวมไปถึงภาษาจีนด้วยเพราะต้องบอกว่าแฟนคลับของ
ใช ค่ะ
GMMTV เองเนี่ยก็เยอะ
ทั่วโลกเลย
ทั้งในฝั่งจีนแล้วรวมไปถึงทั่วโลกนะฮะเขาก็ต้องบอกแหละว่าวิธีการคัดเลือกนักแสดงเนี่ยมันจะไม่มีการติดต่อกันแบบส่วนตัวแบบผ่านบุคคลส่วนตัวหรือการ
ใช่
casting ง่ายๆอย่างที่ออนบอก
แล้วก็ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมใดๆนะคะและที่สำคัญคืออยากจะให้เช็คข้อมูลที่ถูกต้องผ่านช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการของทางบริษัทเท่านั้นด้วยค่ะ
ใช
ก็เป็นเรื่องให่ญ่ที่หลายๆคนติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะเรื่องนี้
ครับผม นะฮะผลสุดท้ายก็ ได้ส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทยก็ปลอดภัยนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้อยากจะบอกเลยไม่ใช่แค่เฉพาะวงการบันเทิงเท่านั้นอะไรที่มันง่ายอะไรที่มันฟังดูดีดูดีได้มาง่ายๆเกินไป
จริง อืม
คิดเอาไว้ก่อนว่ามักจะไม่ความจริง
เผื่อใจไว้ ใช่ คือจะบอกว่า
ให้ระวังเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบมากจริง ๆ นะคะ อย่างข่าวที่เราเห็นกันไป และไม่ใช่แค่คนไทยที่โดนหลอกเองต่างชาติก็โดนด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ตามเช็คข้อมูลกันให้ดีแล้วกัน แล้วมีอะไรที่รู้สึกแปลกใจเอ๊ะใจติดต่อตำรวจเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่
อืม
ระวังนะฮะแต่ว่ามีคนหนึ่งคนนี้เนี่ยแจกจริงสายแจกแจกจริงไม่หลอกนะจ๊ะคนนี้เขาสายเปย์จ๊ะนงผณีนี่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าทีมงานของจ๊ะเนี่ยนะฮะได้รับซองกันแบบทั่วหน้าเลยแต่คนที่ได้รับเยอะที่สุดเนี่ยเป็นผู้จัดการนะฮะรับไปเหนาะๆซองนี้1
ค่ะ
ล้านบาท
โอ้จริงปะเนี่ย
จริงอ้าวจ๊ะเขาบอกว่า
โห
ทุกคนทำงานด้วยกันสุขก็ต้องสุขด้วยกันได้เงินก็ต้องได้แบ่งกัน
โอ้
รวยก็ต้องรวยไปด้วยกันว่าอย่างนั้นเถอะ
คือ ถ้าพี่ผู้จัดการพี่จ๊ะไม่ว่างวันไหนรบกวนโทรมาหาออนได้
และเต๋อด้วย
แล้วเดี๋ยวออนจะไปดูแลพี่จ๊ะแทน
ได้เดี๋ยวไปช่วยด้วย
เพราะว่าออนคิดแล้วว่าสมมติว่าเมื่อกี้บอกว่าได้ทุกทีมแดนเซอร์ทีมงาน
ใช่ครับ
costume เสื้อผ้าแต่งหน้า แม่บ้านคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยน่าจะยากไปหน่อย
น่าจะได้หมด
นะได้หมดแต่ว่า
แต่ผมว่าได้หมดนะ
แต่อาจจะยากไปเอาเดี๋ยวขอเป็นผู้จัดการแล้วกันแม่บ้านแม่บ้าน
คนขับรถก็ได้ อ๋อ ผมขับรถ
ดูแลเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
ทำสวนอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเราจะไม่รายงานข่าวละเราจะไปเป็น <laughs> ทีมงานให้กับจ๊ะ
<laughs> ก็ดูสิเขาใจดีกับทีมงานขนาดไหนน่ารักมากเลย
เขาเป็นสายเปย์จริงๆแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะฮะวันเด็กที่จะถึงเนี่ยวันเด็กแห่งชาติเนี่ยนะจ๊ะเขาก็ซื้อจักรยานอีก80คันนะ
จริง ค่ะ
ที่จะส่งไปให้นะฮะชุมชนเด็กในกรุงเทพนะครับผมนครสวรรค์แล้วก็ชัยนาทนะครับแล้วก็ส่งไปให้น้องๆในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองบ้านเกิดด้วยนะครับผมซึ่งของขวัญในแต่ละปีเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันไป
นี่นี่นี่ ซึ่งพี่จ๊ะทำแบบนี้มาอยู่แล้วทุกปี
ครับ
ทำอยู่แล้วทุกปีนะคะ
น่ารักเนาะ
แค่อาจจะเปลี่ยนว่าอาจจะจักรยานเป็นอย่างอื่นไปบ้างในปีอื่นๆด้วยเหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เพราะว่า Lucky in Game มากๆ กับเรื่องของงานแล้วเนี่ย หลายๆคนก็อยากจะรู้เรื่องหัวใจบ้าง ว่าเอ๊ะแล้วมีใครมาดูแลจิตใจ อุ๊ย
เฮ้ย
อ๋อ นี่คำตอบเหรอคะ
นี่ซินจุ๊บอ่ะเมื่อกี้คือยังไงอ่ะ
เอ้ยซีนจุ๊บเมื่อกี้นี่คือคำตอบใช่ไหมว่ามีคนมาดูแลจิตใจแล้วเหรอ
โอ้ยใช่หรือเปล่าอ่ะ
เนี่ยแบบว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะจากคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนก็เลยจับตามองว่าอุ๊ยหรือว่าคนนี้แหละคนนี้แน่ๆเลยเธอ
ครับผม
คือหวานใจคนใหม่ของพี่จ๊ะหรือเปล่า
นี่
อยากรู้ว่าเราก็เลยไปล้วงคำตอบมาให้นะคะ ว่าเอ๊ะคลิปนี้ยังไงกันแน่คะพี่จ๊ะ
จริงๆอาจจะมอบทุกปีนะคะจักรยานวันเด็กนะคะแต่ปีนี้เนี่ยเรามอบประมาณ 8-9 ที่ด้วยกันนะคะจะว่าจักรยานอะตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ยเรามีความสุขนะเวลาเราได้จักรยานใหม่แล้วก็ได้ถีบจักรยานได้ปั่นจักรยานกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันมีความสุขมันได้เปิดประสบการณ์เพราะว่าจริงๆแล้วจักรยานเนี่ย บางบ้านไม่มีซื้อก็ไม่มีซื้อจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าจักรยานน่าจะเป็นความสุขให้กับน้องๆจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเรามีกฎเกณฑ์ของเราเนาะแล้วก็มีความที่แบบว่าเราคิดไว้แล้วเราจะทำประมาณเท่าไหร่หรืออะไรอย่างไงประมาณนี้นะคะส่วน ชีวิตประจำวันที่คนมาขอค่านมลูกบ้างค่านู่นค่านี่ลูกบ้างจ๊ะก็จะเข้าไปดูโปรไฟล์ถ้าเขาทำมาหากินจริงๆจะช่วยแต่ถ้าแบบว่า เหมือนประเภทแบบขอไปเรื่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะปล่อยผ่านค่ะจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้มีแฟนนะคะแต่ถ้ามีก็จะเป็นสาวหล่อแหละค่ะเพราะรู้สึกว่าเราคุยกับสาวหล่อเรามีความสุขมากมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจกันมากขึ้นประเด็นประมาณนี้นะคะแต่ข่าวคือมั่วมากค่ะ
นี่อ่ะชี้แจงหน่อยละกันนะเมื่อกี้เนี่ยจ๊ะเขาไม่ได้บอกนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วที่เห็นในภาพเนี่ยเป็น FC หรือว่าแฟนคลับนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว
ค่ะแฟนคลับที่สนิทกันเจอกันบ่อยๆมาตามงานกันบ่อยๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องหัวใจตอนนี้อย่างที่พี่จ๊ะบอกว่ายังโสดอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดใจแล้วก็มองไว้ว่าถ้ามีสาวหล่อเข้ามาก็จะเปิดใจคุยเพราะว่ารู้จักแบบว่าสาวหล่อมาหลายคนแล้วรู้สึกว่าคุยแล้วมันเข้ากันดีถูกคอคุยง่ายอะไรแบบนี้
สนิทสนมกัน ครับผม นี่ ครับ ครับ นะฮะแหมแต่จริงๆภาพเมื่อกี้นี้ก็ต้องบอกว่าเป็น FC คนสนิทแหละนะ
คนสนิทแต่เจอกันบ่อยๆดังนั้นตอนนี้หัวใจยังโสดนะคะ
ฮะ
confirm
ครับผมมาถึงคู่นี้ดีกว่าเพราะใช้คำว่าคู่เนี่ยรับรองว่าจะต้องแหมไม่โสดแล้วล่ะเพราะเขาไปคู่กันแล้วนะครับผมคู่นี้เนี่ยจริงๆเราอัปเดตความหวานไปเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาไปกางเต็นท์ท้าลมหนาวกัน
ค่ะ น่ารักนะ
สำหรับเจมส์มาและหวานใจนะฮะพายลินลดานี่เองนะฮะคือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปเจอมาเจมส์มาเขามาร่วมพิธีบวงสรวงเหรียญพญาเพชรภัทรนาคราชนะฮะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ในการโปรโมทหนังเรื่องนาคบันที่วัดว่าเอนจังหวัดปราจีนบุรีครับ
นี่แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นไปนะคะเป็นภาพตอนที่เขาไปกางเต็นท์แต่จะบอกว่าภาพที่เราเห็นเป็นภาพเดี่ยวนะคือไปด้วยกันแต่ว่าก็คือเป็นภาพแยก มันเป็นกิจกรรมของคู่นี้นี่คนละมุมกันบ้างอะไรบ้างนะคะอย่างที่บอกไปว่านอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยนอกจากเจมาก็ยังมีพี่นกสินใจมาประชันฝีมือกันแล้วก็นางเอกหน้าใหม่นะคะอย่างสาวนีย่ามากีฬานะคะสาวลูกครึ่งที่ต้องมารับบทสาวไทยย้อนยุคก็เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกประกบกับเจมมาเลยพระเอกเบอร์ต้นของวงการซึ่ง
ครับ
moment ที่เขาไปกางเต็นท์กันมาแล้วก็ต้องถามกันหน่อยว่าเอ้ยมันเป็น plan ที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วหรืออย่างไรนะคะซึ่งเจมมาก็บอกว่าก็เป็น plan ที่ตั้งใจมานานแล้วแหละเห็นว่าช่วงนี้อากาศดีพอดีเหมาะกับการกางเต็นท์ก็เลยชวนแฟนสาวเนี่ยไปกางเต็นท์รับลมธรรมชาติกันหน่อย
ครับ ใช่ ใช่เพราะว่าตั้งแต่ช่วงท้ายปีที่ผ่านมาหลายๆคนหลายๆคู่เขาก็บอกว่าช่วงปีใหม่จะไปไหนเขาก็บอกจะไปดอยกันถ้ายังจำได้นะฮะจำได้ไหม
ใช่ ไปรับความเย็น
ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ใช่ไหมที่เขาบอกว่าไปเที่ยวไหน
ค่ะยังไงนะคะ
โบเมลดากล่าวไว้ใช่เขาถามว่าอเล็กจะไปไหนไปเที่ยวดอยกันโบเขาก็บอกว่าไปเที่ยวดอยสักที่หนึ่งสักหนึ่งดอยนะครับผมซึ่งสุดท้ายคู่นี้เขาก็ไปดอยกันจริงนะฮะไปกางเต็นท์กันซึ่งตอนแรกเนี่ยเจมมาเขาบอกด้วยนะบอกว่าเฮ้ยจังหวะกางเต็นท์เนี่ยเอาจริงๆถือว่าเป็นครั้งแรกนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะฮะแต่สุดท้ายเขาบอกว่าคือหลังจากกางเต็นท์เสร็จถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆเสร็จหลับไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ อ๋อหลายๆคนก็อยากไปเที่ยว จ้ะ จ้ะ ตอนแรกกังวล
กางเต็นท์นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชม
เหนื่อยนะ
อยากจะบอกคือใครมาชวนผมไปแบบไปสวีทกันไปกางเต็นท์นอน
เขาบอก
เชิญครับเชิญครับ
เออ ไม่คือกางเต็นท์ว่าเหนื่อยแล้วแต่ที่เหนื่อยกว่าคือตอนเก็บนะเพราะทุกอย่างที่เราทำไปเราต้องเก็บกลับมาให้ได้เท่าเดิมต้องเอาลมออกต้องเอาทุกอย่างออกแล้วก็ต้องแพ็คกลับไปอ่ะดังนั้นก็เลยถามว่าเอ้าแล้วแบบกางเต็นท์น่ะส่วนมากพอกางเสร็จแล้วมันก็จะเอื่อยๆแล้วกิจกรรมมันทำอะไรกันบ้าง
โอ้โห ครับ โอ้ย เป็นช่วงที่แบบ หวานๆเป็นเวลาว่างเยอะ
มีแบบ แบบจุดมาร์ชเมลโล่ไหมหรือ moment อะไรนึกออกปะ
<laughs> อานึกออก
เราก็ถามเขาว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันอีกเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าอ๋อก็ต่างคนต่างนอนหันหลังแล้วก็เล่นเกมแยกกัน <laughs> อีกคนนึงอยากดูซีรีส์อ่ะดูซีรีส์คนนึงอยากดูบอลดูบอลอีกคนนึงอยากเล่นเกมเล่นเกมเรียกว่า
ครับ อา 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 ก็คือ
ใช้เวลาเป็นส่วน
ใช้เวลาส่วนตัวด้วยกัน
อย่างอิสระแต่ว่าใช้ด้วยกัน
นี่ ด้วยกันในเต็นท์อบอุ่นอบอุ่นแบบนั้น
ก็เราอยู่ด้วยกันนะแต่เธอทำอะไรที่เธออยากทำได้เลยก็น่ารักนะคะเป็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้ลองไปฟังเสียงจากเจมมากันค่ะ
<chuckles> น่ารักนะฮะ ครับผม
ก็เล่นเกมต่างคนต่างเล่นเกมผมก็เล่นเครื่องของผมเขาก็เล่นเครื่องของเขาแล้วก็นั่งด้วยกันเลยอะไรเงี้ยครับเขาก็เล่นของเขาไปเราก็เล่นของเราเอาไปถึงเวลาก็ <laughs> กินข้าวแล้วพอกินข้าวเสร็จผมก็นั่งดูบอลเขาก็อาจจะนั่งดูเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่งอยู่ด้วยกันได้ครับหันหลังชนกันบ้างนั่งข้างกันบ้างอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นการมันอยู่ด้วยกันได้ทุกสถานไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่แบบไหนเราก็ใช้ชีวิตได้ครับเขาก็ชอบ adventure ไปกับเราแหละคือไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอหมายถึงว่าพอไปกางแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็ชอบแต่ก็คุยกันว่าแบบคงไม่ได้ตลอดคงไม่ได้บ่อยๆคงแค่แบบปีละครั้งสองครั้งในช่วงที่อากาศหนาวอะไรเงี้ยถึงจะทำนะแล้วก็เป็น mission ที่แบบอยากจะทำมาหลายปีมากๆเลยครับแล้วเพิ่งได้ทำในปีนี้ก็เลยดีใจตอนแรกก็กลัวอยู่นะตอนแรกก็คิดว่าแบบจะแบบนอนได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายหลับเลยเพราะกว่าจะกางทุกอย่างเสร็จก็เหนื่อยแล้วครับกางแค่แบบไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้วตอนเก็บเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องพับไม่ต้องไล่ลมออกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น feel ใหม่ที่แบบเป็นประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างงี้ชอบชอบชอบเพราะอยากทำมานานแล้วไงครับแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วย พอได้กางจริงๆก็ไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีรู้สึกว่าแบบเอ้ยคุ้มที่เราได้ลองครับ
นี่ก็รอติดตามชมผลงานของเจมส์มานะฮะนาคบันรวมไปถึงหลายๆคนก็รอชมภาพคู่ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่น้องออนบอกเวลาลงภาพเนี่ยตอนนี้ยังเป็นภาพเดี่ยวอยู่ถึงแม้ว่าจะถ่ายจากจุดเดียวกันเต็นท์หลังเดียวกัน
อืม เออ เออแต่ว่ายังแยกกันอยู่นะคะ
ครับผม
พูดถึงผลงานภาพยนตร์ไปที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะมีงานกาล่าภาพยนตร์เรื่องแรกของปี 2568 นะคะกับภาพยนตร์แนว comedy บนสังเวียนแสนสนั่นพันสั่นสู้ ก็เป็นการกลับมาเขียนบทแล้วก็กำกับภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ 7 ปีนะคะของพี่พิงลำพระเพลิงค่ะ
นี่นะฮะเรื่องนี้แสนสนั่นพันสันสู้นะครับนักแสดงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะทั้งก้าวจิรายุฝนสนันทฉัตรชินชินวุฒิอาไทยแล้วก็อีกเยอะเลยนะครับผมเตรียมเข้าฉาย 9 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับในงานเราไปเจอชินชินวุฒิหนุ่มเอวพริ้วนะฮะขออัปเดตเรื่องของงานวิวาห์กับภรรยาลิลลี่ภัณฑิลาหน่อยหลังจากขอแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไปช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วเราก็อัปเดตกันตลอดเรื่องของ ลิลลี่ที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนถนัดซ้าย
ถนัดซ้ายอยู่ดีถนัดซ้ายขึ้นมาเฉยเลยนะคะ
<laughs>
อัปเดตกันไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคุยไว้ว่าจะมีงาน plan งานฉลองวิวาห์ในปีหน้าคือปี 68 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีความคิดตรงกันว่าจะเลื่อนไปก่อนอีก1ปี เพราะว่าอยากจะสร้างบ้านให้เสร็จก่อน แล้วก็อยากจะไปเที่ยวด้วยกันก่อนนะคะ ซึ่งการจัดงานฉลองเนี่ยทั้งคู่ก็มองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วก็จดทะเบียนทุกคนก็รับรู้กันไปหมดแล้วดังนั้นจะฉลองเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันแหละ
อืม นะฮะก็เข้าใจได้เพราะว่าตอนนี้สถานะเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายแล้วล่ะว่าง่ายๆนะครับผมแต่ที่สำคัญต้องอัปเดตนิดหนึ่งพอเป็นสามีภรรยาปุ๊บแล้วเรื่องของกระเป๋าเงินอันนี้เราก็แบบเหมือนเขาไปอยากรู้นิดนึงอะนะ
ค่ะ อยากเลย
ว่าเขายังไงนะฮะเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าลิลลี่จะเป็นคนดูแลกระเป๋าเงินหลักๆนะแต่ว่า
Happy wife Happy life
โอเค อันนี้ยังโชคดีอยู่ยังไม่ได้เข้านะ ยังไม่ได้เข้าชมรมเขาบอกว่าอ้าวชินเขาบอกว่าเขามีส่วนตัวที่เก็บเอาไว้ใช้ของเขาบ้าง แต่ว่าเราอยากซื้ออะไรที่เป็นส่วนตัว แต่ตัดสินใจร่วมกันเนี่ยลิลลี่โดยปกติเขาบอกว่าก็จะเห็นด้วยกับชินนะว่าเวลาชินอยากจะซื้ออะไรก็ให้ซื้อได้
ไม่ได้ห้าม ไม่ใช่ว่าแบบลิลลี่ดูแลเงินแล้วแบบชินจะขอเลยก็
เออ
ขอหน่อยอันนี้ไม่ได้อันนี้คือลิลลี่บอกได้ก็มีอิสระอยู่นะคะแต่ว่าแค่ลิลลี่เป็นคนดูแลเป็นหลักเท่านั้นเองเอาไปฟังพ่อบ้านที่เขาเข้าชมรมกันหน่อยค่ะ
อันนั้นอาจจะยากเกินไป อา ครับผม
เบื้องต้นเนี่ยดูจาก plan ดูจากทุกอย่างแล้วที่คุยกันล่าสุดก็น่าจะปีถัดไป เพราะว่าท้ายสุดแล้วตอนนี้ก็คือถ้าทางการก็คือเราก็จดทะเบียนแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือเป็นสามีภรรยากันไปแล้วแหละครับแต่แค่ ตัวงานเองเพราะจริงๆหลายๆคนก็แบบว่าถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราต้องดูตาม plan ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จำเป็นจะต้องทำณตอนนี้มากกว่า ผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เอาดีๆนะ มันก็รวมมาตั้งนานแล้วนะ ก็เหมือนที่อยู่ในคลิปลี่เลยฮะ เงินลี่คือเงินลี่เงินผมคือเงินลี่ฮะ มันไม่ได้คิดอะไรมากฮะลี่ทุกวันนี้นะ ยังบอกว่าเธอจะซื้ออะไรให้ตัวเองเธอก็ซื้อบ้างเถอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้ว ผมจะแบบใช้เงินกับแบบกินข้าวอ่ะหลัก ๆ เลย เอาดีๆนะ สิ่งที่ผมใช้เยอะที่สุดนะ คือดูหนัง ผมจะพูดกับลี่เสมอว่า เธอน้ำพักน้ำแรงเธอ เธอมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการใช้มันในแบบไหนก็ได้ที่เธออยากใช้ ถ้ามันไม่ลำบากตัวเราและครอบครัวเธอ เธออยากจะช็อป เธออยากจะซื้อ เธออยากจะทำอะไร นั่นคือ เราภูมิใจและเรา support เลย เพราะว่ามันคือการเติมพลังให้ตัวเอง เพราะผมรู้ว่าลี่ทำงานเก่งมาก แล้วก็หาเงินเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นจะไปเบรกเขาอะมันไม่แฟร์
โอ้โฮ
เรียกว่าเป็นคนดูแลให้แต่ว่าก็ยังมีอิสระในการใช้เงินกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะแบบนี้ดีนะ
อา น่ารักมากๆเลยนะครับเอาจริงๆถ้าเป็นฝ่ายชายเองแล้วแบบ confirm ได้ว่าอ้าวจริงๆถึงขั้นต้องบอกให้แฟนเราหรือว่าภรรยาของเราเนี่ยใช้เงินบ้างช็อปปิงบ้างรู้ว่าคุณทำงานมาเยอะเหนื่อยบางทีมันก็อะให้เวลากับตัวเองให้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองบ้างก็ไม่เป็นไร
ใช่เติมเต็มกันไปนะคะในงานเดียวกันค่ะเราเจออีกหนึ่งสาวนั่นก็คือสาวฝนศนันธฉัตรนะคะถ้าพูดถึงเธอเนี่ยให้ย้อนกลับไปประมาณ
นะครับ ครับผม
4-5 ปีก่อนอันนี้ถ้าจำกันได้ เธอเนี่ยเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่3คนอื่น หลังจากนั้นก็ถูกดราม่าถล่มหนักมากชาวเน็ตก็ตามไปด่าทอในโซเชียลทุกช่องทางของสาวฝนน่ะรวมไปถึงเพจข่าวต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นะฮะโอ้ตอนนั้นน้องฝนเนี่ยบอกว่าอยู่ในสภาพจิตใจที่บอบบางนะครับผมเพราะว่าคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ยคุณผู้ชมตอนนั้นเอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปนะโหผมว่าคำพูดเนี่ยแรงมากๆนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็หาวิธีรับมือแล้วก็จัดการกับเรื่องนี้นะฮะก็สุดท้ายน้องฝนเรียนจบปริญญาโทใบแรกนะฮะด้านภาษาแล้วสุดท้ายก็เลยตัดสินใจต่อปริญญาโทใบที่2ทันทีเลยสาขาใดสาขานิติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายไปเลยนะฮะซึ่งถ้านับหน่วยกิตแล้วเนี่ยตอนนี้น้องฝนก็อยู่ราวๆปีที่3แล้วนะฮะคาดว่าจะเรียนจบตามเพื่อนๆด้วยระยะเวลา2ปีตามเกณฑ์จ้า
คือเจ้าตัวบอกว่ากฎหมายก็เรียนยากละค่ะแต่ว่าก็โชคดีนะในความเป็นนักแสดงแหละก็เลยมีความจำดีอะจำได้จำในข้อกฎหมายต่างๆได้ค่อนข้างอาจจะแบบว่าไม่ได้ลำบากมากนักนะคะแล้วก็บอกด้วยนะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากที่เรียนมาแล้วเนี่ยความรู้ด้านกฎหมายทำให้หลายๆคนแบบกังวลกับการคอมเมนต์เธอมากไหมเธอบอกว่าตั้งแต่เรียนกฎหมายมาก็คนคอมเมนต์อะไรแย่น้อยลงนะคะ
ใช่ อืม ครับ น้อยลงไปเยอะเลยล่ะ
น้อยลงนะคะไม่ค่อยมีคนกล้ามาคอมเมนต์อะไรแรงๆแล้วแล้วก็คนในวงการหลายๆคนก็ไปขอคำปรึกษาชีกันว่าเอ้ยเนี่ยเจอแบบนี้เราเอายังไงดีเเพราะว่าตอนนี้เธอมีความรู้แล้วไง
ครับ ใช่ ต้องยังไงดีใช่ไหมเพราะว่า เอาจริงๆคือทุกวันนี้เนี่ยเอาจริงๆเล่น TikTok แล้วก็เจอน้องฝนแล้วบางทีอ่ะอย่างกรณีของเราเมื่อปีที่แล้วที่นาฬิกาหายไปยังถามน้องฝนเลย
ใช่ไหม
ว่าทำยังไงดี
เพราะบางทีอะเรื่องข้อกฎหมายอะเราไม่รู้จริงๆว่าเราโพสต์แบบนี้ไปแล้วจะเสี่ยงอะไรไหมแคปอันนี้มาได้ไหม
เออ ครับ อืม ครับ
ฝนตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่ามีความรู้แน่นเลยในด้านนี้นะคะ
อา ถามฝนได้เรื่องของกฎหมายนะแต่ว่าขอให้เรียนจบเร็วๆด้วยนะฮะรวมไปถึงผลงานนี้
ใช่ เราเรื่องหัวใจล่ะคะพี่เต๋อ
หัวใจตอนนี้เท่าที่เราคุยนะเราคิดว่าน้องเขาโสดอยู่ น้องเขาโสดอยู่ซึ่งเขา confirm ว่าเขาโสดอยู่จริงๆนะฮะก็ยังกอดสถานะโสดเอาไว้ถึงแม้ว่าเพื่อนๆในกลุ่มเองเนี่ยอาจจะมีแต่งงานไปบ้างมีคู่ไปแล้วบ้างแต่น้องฝนเขาบอกเขาก็ happy ดีกับชีวิตโสดครับ
แต่ไม่มีทางโสดสนิทหรอกต้องมีคนคุยบ้างแหละสวยขนาดนี้
อันนี้เท่าที่รู้ไงเท่าที่เห็นตอน PK กันใน TikTok แต่ว่าให้จะไปถามลึกๆจริงๆไม่กล้า
ไม่ต้องห่วงเรามีคนทำหน้าที่นี้แทนให้แล้วค่ะเป็นยังไงคะเรื่องหัวใจคะสาวฝน
<laughs>
เรามีข่าวที่แบบว่า social bully ต่างๆ หรือคอมเมนต์ negative อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ใช่คนแรกในสังคมที่โดน ไม่ใช่แค่ในหมู่นักแสดงนะคะ คนทั่วๆไปก็เจอเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูแลตัวเองยังไง ทุกคนจะถามว่าวิ่งไปหาตำรวจดีไหมโพสต์ลงโซเชียลได้หรือเปล่า ถ้าแคปรูปเขาบอกว่าคอมเมนต์นี้ไม่จริงเราจะโดนอะไรไหม มันคือความไม่รู้อะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันโดนหนักมากเลยแล้วฉันดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง ก็เลยตัดสินใจว่าไปเรียนเลยดีกว่า ตอนนี้คือเขากลัวหนูแล้วเขาไม่กล้าคอมเมนต์ ตอนนี้คอมเมนต์ negative หายไปเลย บางทีถ้าเกิดเราไปกดไลค์ปุ๊บเขาลบตัวเองทิ้งเลย เขากลัวเราแล้ว หน้าตาเราน่ากลัวเลยตอนนี้ตั้งแต่มีความรู้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่มีใบประกอบวิชาใดๆ อาจจะมีความรู้แบบกลางๆ แนะนำว่าคุณพี่ก็ไปเปิดอากูต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้กลางๆ เปิดปีใหม่สวยเหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่ว่างแต่ก็ยังกรอกบัตรคิวได้อยู่ <laughs> กรอกได้เสมอรับไหมอีกเรื่องค่ะ ให้กรอกเข้ามาก่อน
คิวยาวถึงไหนแล้วคะตอนนี้
อุ๊ยไม่ได้นับเลยค่ะพี่ กรอกไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ชอบก็ฉีกทิ้งเองค่ะ
สคริปต์ไม่ต้อง เรื่องนี้บุโกะรู้
งัดทุกข่าวมาขยี้
ไม่มีเรื่องไหนที่ปนัดดาไม่กล้าพูดหรอก
เจอกันเลยที่ช่อง 9 กดหมายเลข 30 ค่ะ พร้อมแล้วบอกนะคะ
ตกมันส์บันเทิงเวลาใหม่ช่วงเย็น6:15จันทร์ถึงศุกร์เมามันส์กว่าเดิม แซ่บซีดเผ็ดร้อนกว่าที่เคยเห็น ตีแผ่ประเด็นเด็ดก่อนใคร ที่นี่ที่เดิมช่อง 9 กด 30 เริ่ม 2 มกราคมนี้แล้วเจอกัน
นี่โหจริงๆ ก็เป็นแฟนเขาจากซีรีส์เรื่องนั้นจริงๆ Reply 1988 นะฮะ ดูทุกครั้งแล้วก็ feel good feel good
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ จะลากันไปกับภาพเพราะๆนะภาพเพราะๆภาพสวยๆกับเพลงเพราะๆนะคะ
ครับผม
จากเพลง MV เพลงบ้านของหัวใจเพลงจากซีรีส์สุดฮอตนะคะ ซังมินดินเหนียวที่ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่มทางช่อง 9 กด 30 ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้หมดเวลาของ Nine Entertain แล้วนะครับ ผมเต๋อแล้วก็น้องอ่อนลาคุณผู้ชมแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ